นะครับ แต่ว่าเราเราอยากเจอทุกคนจริงๆครับ แล้วก็ไม่คือพอดีมีอีเวนต์ด้วยกัน แล้วก็คิดว่า เอ๊ะทำไมแบบว่าโอกาสเจอมันน้อยจังเลย เพราะว่าด้วยด้วยสเกลงานด้วย อันนี้ก็เลยแบบว่าจัดให้เจอทุกคนเลยนะครับผมก็ทำเต็มที่ที่สุดแล้วขอบคุณมากครับลองครับ
ครับก็เมื่อกี้ยังไม่พูดถึงพี่คชาเลยเดี๋ยวพูดถึงพี่คชาก่อนเนาะก็พี่คชาเขาก็ค่อนข้างเป็นพลังบวกให้หลงในเรื่องการร้องเพลงมาก คือตั้งแต่ผมจากเขามาเนี่ยเขาไม่เคยใช้คำที่เป็นพลังลบในด้านร้องเพลงกับหลงเลย
ที่เขาด่าก็ไม่ใช่ใช่ไหมไอ
เขาให้ ไม่ด่า ไม่ไม่อันอันอันนี้ด่าด่านิสัยผมไม่ใช่เสียง
อ๋อโอเคโอเค อ่า
โอเคครับเขาก็เป็นพี่ที่ดีมากๆคนหนึ่งแล้วเขาก็เป็นกำลังใจหลงในด้านร้องเพลงจริงๆเลยคนนี้ก็ขอบคุณพี่มากที่ support หลงมาตลอดส่วนพี่การก็ครับพี่การเขาก็เป็นเป็นพี่ที่มาใน feel เพื่อนที่ดีมากเขาก็ค่อนข้าง support หลงในทุกเรื่องในความมั่นใจเนี่ย
ใครเพื่อนแกวะอ๋อ
ผมได้จากพี่กันมาบ้างแล้วนะตอนเนี้ย
บ้าง
บ้างแล้วนะ
บ้าง
บ้างแล้วนี่อุตส่าห์แบ่งมาเขาเขายังล้นขนาดนี้นี่แบ่งมาบ้างแล้วเขาเป็นพี่ดีครับก็ดีใจที่ได้ร้องเพลงกับพี่นะครับก็ถ้ามีโอกาสหรือว่าแฟนคลับชอบอีกก็จ้างเราได้นะครับ
ขอบคุณครับ อ้าว
เอ้าป๋า
ป๋า
แม่
มีเล็กแล้ว
ป๋ามีอะไรซึ้งๆจะบอกน้องสองคนไหมครับ
แหมพูดซะอย่างกับจะปิดงานเรายังไม่ปิดงานกันเลยครับเรายังร้องต่อเรายังมีกิน
ไม่ตอนปิดมันพีคมากไง
อ๋อมันพีคกว่านั้นอีกเหรอ
เอออันนี้เราต้องมีจังหวะเราต้องพูดกันก่อน
ก็ดีใจแหละครับที่นอกจากแฟนๆผมแล้วผมได้เจอแฟนๆของน้องๆด้วยนี่น่าจะเป็นครั้งแรกที่เราได้จัดงานกันแบบนี้ดีใจครับตื่นเต้นนะ
แล้วขอบคุณแฟนคลับพี่คชากับพี่กันด้วยหลงมาต่อยมวยก็มาเชียร์ด้วยขอบคุณมากจริงๆครับ
โอ้ครั้งแรกเลยค่ะ
อ๋อเชียร์ฝั่งตรงข้ามมันนะ
อย่าว่า
พี่แทงสวนใช่ไหมครับพี่
เออ
แทงสวนอีกแล้วเหรอ
สบายเลย
อ๋อ กินเต็มไปดิ
หยอกหยอกโอเคมา
อ๋อ
เรามีนี่เรามีนี่มา
แล้วก็ เรามีมินิเกมต่อใช่ไหมพี่คชาอันนี้เล่นง่ายกว่าเกมเดิมแต่อันเนี้ยของรางวัลผมพูดเลยว่าจะเป็นในธีมสงกรานต์แล้วอ่าโอเค
อ่าฮะ อืม อ๋อ คิว แอนด์ เอ ก่อนเราค่อยเล่นครับ
อ๋อ คิว แอนด์ เอ ก่อนแล้วครับ
ครับผม
ตัดภาพเมื่อกี้ออกไป
อ้าวเหรอ ไม่รู้
โอเคครับผมอันนี้เมื่อกี้เราถามเองแล้วต่ออันนี้เป็น คิว แอนด์เอ
คำ
ที่แฟนคลับเขียนมาให้
ที่แฟนๆเขียนก่อน
เดี๋ยวผมหยิบถามคนละอันไหม
โอเคได้
สามข้ออาจจะไม่ครบทุกคนนะครับแต่ผมขออนุญาตไปสุ่มครับผม
ไม่บอกว่าคิว แอนด์ เอ เออ
อันนี้กี่ข้อนะครับ
สามสามคนละหนึ่งครับผม
สามข้อคนละหนึ่งครับผมโอเคของของน้องกันก่อน
ผมขอล้วง
ได้
อ่าน
เลข
ครับผม
ของพี่ออกไหมก่อน
แม่ถ้าไม่พอแม่ผมเบรกแฟนมีแล้วแม่ไป เอ ที เอ็ม ตรงนั้นได้นะครับผม
โอเคของกัน
อ่า อันนี้อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่คำถาม
อ่า
อันนี้เขาบอกว่าสนุกให้เต็มที่นะครับ ดีใจที่ได้เจอนะครับของพี่ทิพย์พี่ทิพย์พี่ทิพย์
คนไหนชูมือหน่อยได้ไหมอยากเห็นนะ เป็นพลังบวกจังเลย
ขอบคุณนะครับผม
เออภาษาอังกฤษ
นี่ภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษ
เขียนว่า today สู้ๆ
Really?
You ready?
Where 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 you uh where you Korea เหรอ
Korea
감사합니다
คำซามิดา
감사합니 다
Yeah, yeah. I I watched Queen of Tears last night and then I spent me about three hours to watch that. ก็ผมชอบซีรีส์เกาหลี
เออก็ไม่ได้ว่า
ของหนูต่อเลยไหม ของหนูต่อเลยไหม
โอเคต่อเลยครับ
ก็ไม่ได้เขียนอะไรนะพี่
เอ้ย อีกด้าน
อุ้ยเยอะเขียนเยอะเขียนเยอะ
เออ
นอกจากขอให้พี่ๆมีความสุขมีงานเยอะๆหนูก็อยากให้เออหนูก็อยากจะขอยืมสักร้อยหนึ่งนี้ได้ไหมคะ
เฮ้ย เขียนจริงด้วย
หลงตังค์เยอะพี่
ของใคร
หลงหลงเงินเยอะหลงเงิน
เต็มคอเลย
ของใครไอ้นี่นิ่งเลยนะ
เยอะ
ยืมตังค์กันซะแล้ว ยังไงดีเรา
แต่ว่าเขาแต่ว่าถ้าเท่าที่คุยกันอะ
เอาเอา
คิว แอนด์ เอ คือเขาเขาคุยเขาคิวมาอยู่ก็ต้อง A
เออ
ก็ต้องก็ต้องให้แหละ
เออ
มิติใหม่เลยนะเว้ยหลงดังเลยอะขึ้นขึ้นเทรนด์ทวิตเลยอะเออขึ้นเทรนด์ทวิตเลย
โอ้
หลงลีให้ยืมร้อยหนึ่ง
เออ
ไม่ให้ยืมให้เลยให้เลย
หลงปล่อยกู้อ่ะ
เอาเอางี้คืนเมื่อไหร่คืนเมื่อไหร่
ทำไมอยู่ดีมากู้เงินกันบนเวทีวะเนี่ย
เอาจริงไหมเอาจริงไหมน้องถามเอาจริงไหมน้องของป๋านะน้องของป๋าเอาจริงไหมใครถามอ่ะใครถาม
โอ้โห
พอแล้วที่มันจบไปสิพี่ไม่ต้องยืมจริงหรอก
โอเคโอเคเอาประมาณนี้ไหมหรือเอาอีกข้อหนึ่งหรือพอแล้วอ่ะ
อีกสักข้ออีกคนละข้อไหม
อ่ะได้ได้ได้
ได้ได้ได้
อ่ะเขาน่าจะเป็น quote แหละเราอยากอ่านกำลังใจที่แฟนคลับให้นะครับผม่
ใช มา
มามา
จาน
อยากบอกเลยพี่เขียนเหมือนกันสามคนอ่ะ อ่านไม่ออก
พี่ใครได้แผ่นภาษาอังกฤษพี่ให้ผม
ไม่ไม่ไม่มันซ้ำ
อ๋ออ่ะลองดู
อันนี้อยากให้พี่กระชาอ่าน
ถือไม่ของหนูหรือเปล่า ชัวร์
มีความสุขในทุกวันติดตามเป็นฮิปโปตลอดไปแม้คชาจะ
จะ จะ จะ
อ๋อแม้คชาจะไม่มีไฟทำแล้วลงไปหาไฟแล้วกลับมาทำงาน
เนี่ย
ไฟฉันก็ยังมีเสมอแหละนะ
เออต้องอย่างเงี้ย
ถ้า
อ้าว
ถ้าถ้าป่าคิดว่าใบนั้นให้กำลังใจป่าไม่พอผมมีใบนี้ครับผมบอกว่าคชาคนเก่ง
อ่า เฮ้ย
สู้สู้
แล้วเสียง
เข้มแข็ง
เสียงงานน่ะ
แข็งแรง ครอบครัวมีความสุข
อืม
เป็นกำลังใจให้คชานะครับ
yeah อืม
อยากจะบอกคชาว่า
ว่าอืมอ่ะ
ที่คชาบอกว่า
โอ้ย
ที่พี่ทำเป็นเรื่องกะโหลกกะลา ถ้าพี่ทำบ้างคชาอย่าไปฟ้องครูอังคณาก็แล้วกัน
เฮ้ย
เอาซะเก่าเลย ไม่มีพี่ผมเติมให้
โอ้โหยาวเชียว
อันนี้พี่กัน
เฮ้ยอ๋อ
อยากต้องให้ต้องอ่านด้วยกัน
อ๋อต้องอ่านด้วยกันเหรอ
อ่า
ทูหลงกัน
อ่า
พี่อ่านภาษาไทยพี่แข็งแรงมาก
ขอบคุณนะครับ <laughs> โยนได้ดีมาก
มีจะเงอะ
ชอบโมเมนต์ทั้งสองอยู่ด้วยกัน
สอง อืมน่ารักมากพี่การเป็นพี่ที่ดีและดูแลน้องเป็นอย่างดี
ขอบคุณครับ ผมดูแลดีมากๆครับ ขอบคุณที่อยู่ข้างๆ และเป็นกำลังใจให้หล่งลีเสมอ
และ
จะติดตามทั้งคู่นะคะ อันนี้ใครเขียนครับ ไม่บอกใช่ไหมอ่ะ
โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณคร
ขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณทุกคันด้วยนะครับผมก็เราอยู่กันแบบนี้แหละครับ
บ
แบบว่าเอาจริงๆ เอ่อเพื่อนผมก็เยอะ แต่ว่า <laughs> ปีหนึ่งที่ผ่านมาเราอยู่กันอย่างนี้เยอะมาก แล้วก็นี่เป็นอีกหนึ่งสถานที่อบอุ่น แล้วก็เป็นกำลังใจเป็นแรงบวกให้ผมนะครับผม แล้วก็ขอบคุณเป็นสำหรับสองคนนี้ด้วยที่เราแบบว่าอยู่ด้วยกัน แล้วก็มีความสุขด้วยกันเหมือนเพื่อนเล่นกันถึงอายุจะต่างกัน
อืม
แต่เราก็เป็นกำลังใจให้กันครับ
มีคนร้อน
ผม ไม่ไม่ใช่หมายถึงว่าผมกับผมกับหลงต่างกันสองปี
ใช้แค่สองปี
สองปีเอง
อย่ายีอย่าขยี้พี่คชา
หลงอายุเท่าไหร่นะ
หลงยี่สิบสามยี่สิบสี่แล้ว
อุ้ยสิบปีเอง
หนึ่งทศวรรษเลยเหรอพี่
ยี่สามยี่สี่เหรอเป็นน้อง
ทศวรรษเป็น
ยี่สิบสี่
อ่ะเนี่ยไงลบหลู่ไง
อ๋อ
ลบหลู่ของสูงไปว่าเขาอ๋อโทษศักดิ์สิทธิ์กูนี่
ศักดิ์สิทธิ์
อย่า
โหเรียกเขาตั้งแต่สมัยเด็กๆโอเคโอเค
อย่าแก้เยอะยิ่งแก้ยิ่งแย่เอาจริง
ประมาณนี้ประมาณนี้ขอบคุณขอบคุณนะครับกับกำลังใจ
เออ ขอบคุณนะครับ
เอาพูดมันจะจบงานเลย
แต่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 เราจะเล่นเกมกันต่อใช่ไหม
ได้ครับผม
อ่ะ
อ่าฮะ
อีกหนึ่งเกม
อีกหนึ่งเกม แต่เกมเนี้ยก็จะหาผู้โชคดี ซึ่งผู้โชคดีอาจจะต้องได้รับของขวัญเป็นธีมสงกรานต์หน่อย
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าใครไม่อยากได้รีบทำให้ตัวเองแพ้เลย
นั่ง <laughs>